ครับเพื่อนๆครับ
ฉันมีที่ดีดจิ๋วด้วยอะ
พอเราแกะออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้
อยู่ในตัวฉันอะ
ทีนี้เราก็
เก็บจาก airdrop
เอาสายสีดำกับสีแดงนะครับไปเสียบ
เอาปะ
เพื่อจะทดสอบนะครับว่ามิเตอร์ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ สีดำนะครับเสียบตรงกลาง เสียบเข้าไปเลยครับสีแดงก็เสียบริมสุดนะครับ
กี่โมงแล้วมันไปนั่นเหรอ
อันนี้นะครับ
เออนั่น
ย่านแรกนะครับ
แกต้องไปตัดแว่นละ
เป็น ตรงนี้เนาะ
ไหน
เป็นวัดกระแสไฟบ้าน
ฉันก็เคยมีนะสุ่มได้สามวัน
220 นะครับแล้วก็หมุนแป๊กมางี้
แกมันมีคนยิง
นะครับจะขึ้นมางี้เป็น ไฟ AC ครับ AC ก็ขึ้นตัว A กับตัว C นะครับ
ฉันยิงมันโดนไปสองนัด
นี่ครับ เห็นชัดเจนเนาะทีนี้ ครับตัว
มันยิงแต่แกแต่มันไม่ยิงฉันไงประเด็น
A ตัว C ทีนี้เราวัดไฟบ้านนะครับเราก็จิ้ม
แกไปบุกไหมเดี๋ยวฉันดันให้
ฝั่งไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อย่างเช่นเราจะวัดว่า ไฟ
ไปปะ
บ้านมากี่โวลต์เนาะ เพื่อนๆดูที่ตรงนี้นะ
มันตายหรือยังวะ
ตัวนี้มันเป็นแบบปิดเดี๋ยวผมลองแย่ดูกันแย่ได้ปะ นี่ครับ 220 221 ประมาณนี้เนาะนี่ครับ
เหมือนมันจะตายแล้ว มันตายแล้ว
คือวัดไฟบ้านนะครับ โอเคทีนี้
ข้างหน้ามีคน
เราก็เลื่อนมาอีกแป๊กนึงเนี่ย
แกสนอะ
นี่ก็เขียนไว้ DC นี่ครับ DC เป็นการวัดขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับอย่างเช่น เราได้ถ่านมา1ก้อนอย่างเงี้ย อันนี้ในก้อนถ่านก็เขียนไว้ว่าครับ 1.5 โวลต์นะครับแล้วก็เอาลบ
โดนไปซะ แกหนี
ไว้ฝั่งลบบวกไว้ฝั่งลบ
ไป ไปอาจจะไป
บวกไว้ฝั่งบวกแล้วก็ดูที่จอ ดูค่าจะเหลือเท่าไหร่
ฝ่าวยัง
แบบนี้นะครับ
แต่เราเดินออกวงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ค่าเหลือ
ฝ่าวเดิน
0.1 โวลต์นะครับก็คือไม่ถึงโวลต์นั่นเองก็คือตัวนี้น่าจะเสียแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาวัด
อืม
ตัว D นี่ครับตัวนี้ เขาจะเขียนไว้
แกมาเดี๋ยวฉันเอาที่ดีดจิ๋วมาให้
1.5 โวลต์นี่ครับนี่นะ
มีอันเดียว
1.5 โวลต์ ตัวนี้เป็น DC นะครับเป็นไฟบวกลบนะครับนี่ก็ดำก็ไว้ทางลบ
ไม่ใช่ว่าดีดไปตรงคนนะ
แดงก็ไว้ทางบวกนะครับ
พี่ดีดหลบหลังต้นไม้เลย
1.6 โวลต์นะครับมันจะเกินนิดนึงนะครับก็แสดงว่าถ่านไฟก้อนนี้ ค่าของมันก็เต็ม
ไอวอเกือบหมด
นะครับค่าเต็ม
ไอวอเกือบหมดตึก
ครับ นี่ก็คือการวัดเนาะแล้วมาย่านต่อไป ย่านนี้เป็นแอมเนาะเราค่อยวัดกันนะ เอาย่านสำคัญตัวโอห์ม ครับตัวโอห์มตัวนี้ วัดค่าโอห์มเป็นค่าของแถบสีนะครับ
ไม่ดูรู้
ครับค่าแถบสีก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับสีแดงสีดำสีส้มสีเหลืองอะไรเงี้ยครับแล้วก็วัดสลับขั้วได้ อย่างเช่นเราจะวัดตัวนี้เนาะ
<laughs> เออมันมาจากไหนวะ
เติมตังค์ให้แต่มันเลยลงถึง
อ๋อเหรอ แกฉันไปเติมตังค์แป๊บ
ดูโอห์มก่อน อยู่ค่านี้เท่าไหร่ 0.2 โอห์มนะครับนี่
เติมเน็ต
ครับก็ค่าเหลือ 0.2 เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ทีนี้
I say
เราก็แก๊กมาอีกแก๊กหนึ่งปุ๊บนี่
get away What's it so
ครับ สัญญาณ Wi-Fi ที่ผมบอก อันนี้จำเป็นต้องใช้เหมือนกันสัญญาณเสียง ก็ลองวัดดู นะครับ คือเรา มองด้วยตาเปล่าด้วยสายไฟอย่างเงี้ยเวลาหนูกัดสายอะไรเนี่ยข้างในอาจจะไม่เห็น เวลาเราวัดเสียงเราก็แค่จิ้มไปฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปที่ปลายสายอย่างเช่น2เส้นนี้เนาะ
คงจะมีเธอที่ยึดหัวใจ
สาย ถ้าไม่ดังก็คือขาด นี่คือเส้นดี
คงฉันไม่เธอ
พอเส้นนี้ไม่ขาดเราก็สลับมาเส้นนี้
แต่ที่เธอ
แล้วก็มาวัดอีก
เธอ
ข้างหนึ่งอย่างนี้
คนเดียวแต่เธอที่ต้องการ
นะครับ
ฉันจะทำ
ก็จะดังตืดนี่ก็คือไม่ขาดโอเค นี่คือการวัดสายขาดไม่ขาด
หัวใจ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ DC นิดนึง สมมุติว่าเราได้อะแดปเตอร์มา 19.5 โวลต์ DC เนี่ยคือไฟแบตไฟบวกลบอย่างนี้เนาะเราจะเช็คว่าไอ้ตัวนี้ไฟจ่ายหรือเปล่า แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับก็ลองมาวัดดูปลายสายเนี่ย สมมุติว่า เราอยากรู้ว่าไฟมันจ่าย 19 โวลต์หรือเปล่าเนาะ เพื่อนก็ดูที่หน้าปัดนะครับ นี่ สีดำอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปสีแดงข้างใน ตอนนี้ไฟจ่ายมา 17 โวลต์นะครับนี่ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนสายล่ะเราเอาสีแดงไว้ข้างนอกกับสีดำด้านใน
Life
มันก็จะขึ้นเป็น 19 โวลต์ลบ 19นี่ไงครับมันจะเขียนว่าลบ 19 เราก็ลองเอาจิ้มไปที่เดิม มันเป็นตรงกลางนะครับเพื่อนๆต้องจิ้มไม่ถูกนะครับนี่มันเป็นเดือยตรงกลาง เราจะรู้เลยไฟจ่ายเต็มหรือเปล่านะครับเมื่อกี้สงสัยผมจิ้มไม่ถูกนะมันขึ้น นี่ครับ 19 โวลต์ ยิงไฟขึ้นเต็มนะครับนี่ 19.78 แสดงว่า เจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมันใช้งานได้ปกติ มันไม่เสียเนาะเพราะว่าไฟมันเข้าเต็มนะครับเข้าเต็ม 19 โวลต์นะครับ วิธีการดูก็เหมือนที่ผมบอกนะ เราก็จะดูตรงนี้ นี่ครับเห็นชัดเจนเลยนี่ ดูตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาวัดกันต่อ โอห์มไปแล้วเนาะเสียงไปแล้ว
มีเธอที่
ไดโอดนะครับนี่ไดโอด
หัวใจของฉันไม่
เป็นหัวเหลี่ยมๆสามเหลี่ยม เช่นเดิมไดโอดก็จะมีอยู่ในตัวแบบนี้
ที่เธอ
นี่ ที่มีขีดขีดนี่ครับที่เป็นขีดขีดเนาะ นี่เป็นขีดขีดเนี่ย การวัดไดโอดก็ไม่ยากนะครับพอเวลาเราวัดนะครับ เราก็ เดี๋ยวผมจะเอานี้ลองให้เพื่อนเห็น ไม่เห็นสูงไป วัดซ้ายขวาสลับดูมันจะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับวิธีการวัดนะสลับข้างเอา สมมติว่าเราจะวัดตัวนี้เนาะเราก็จิ้มไหนฝั่งไหนไปก่อน
โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย
อันนี้ถ้ามันขึ้นเสร็จนะครับเราต้องสลับข้างดู
80แล้วเหรอ
อันนี้เหมือนจะช็อตนะ เดี๋ยวดูตัวอื่นอีกครับ นี่ครับถ้ามันช็อตมันจะขึ้นสองข้าง นี่ครับ เดี๋ยววัดตัวนี้ก่อน นี่ครับตัวนี้ไม่เป็นไรมันจะไม่ขึ้น มันจะขึ้นแค่ข้างเดียว
แล้ว
นี่ปรับตรงนี้มันต้องนิ่งนะครับนี่ครับมันจะนิ่งอย่างนี้ อันนี้คือไม่เสียแต่อันนี้สองตัวนี้น่าจะมีปัญหา มาวัดต่อไป
แม่เอาติ๊กน้ำมาให้แม่ด้วย ใช่น้ำเนี่ย
พอเราติ๊กมาอีกติ๊กหนึ่งครับ ค่าตรงนี้จะเป็นค่าของ การวัดคาปานะครับเพื่อนครับ นี่ ไอ้สีขาวๆที่หัวชนกันนี่ครับเป็นสัญลักษณ์ของการวัดคาปานะครับมันจะขึ้น
นั่นแหละที่เอาแคปไว้ อยู่ในนี่
ตัว N กับตัว F ตรงนี้ตรงผมชี้นี่นะ
พอแคปหน้าจอไว้ที่เอาดูรูปนี่ที่ดูตัวไหนโอ้ย
เสร็จแล้วนะครับเราก็ วัดซ้ายขวาได้นะครับตรงนี้สลับข้างได้ อันนี้คาปา 2.5 UF นะครับ เราลองวัดดู จะได้เท่าไหร่ ก็เหลือ 1.3 ไมโครนะครับนี่ก็แสดงว่า ไอ้คาปานี้ลดไปเยอะเลยถือว่าเยอะเลยครับ ตรงนี้
นี่เหรอ
มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะครับซูมเข้าไป
อันนี้200
โอ้โหทำไมมันค่ามันหายไปอย่างเงี้ย เสือไม่เห็นเลยครับผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวลองวัดเสียงดูว่าเท่าไหร่ว่าไว้ใช้งานได้นะ อันนี้ผมสาธิตก็ข้าวนะอันนี้ไม่ข้าวแล้วครับผมว่ามันหมดแล้วแหละ ก็วัดประมาณนี้เลยครับเป็นเลยครับผม นี่ครับ 2.9 ไมโครก็ตีไป3ไมโครนะครับนี่ตัวนี้ไว้ใช้งานได้3ไมโคร อย่างเช่นเราวัด C กระป๋องเงี้ยนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนๆเวลาวัด C กระป๋องค่าลดไม่ลด
นี่ห้าตัว
หมุนไปหมุนไป
150
นี่
แล้วก็ดูอย่าง
1 ไมโคร 1,000 ไมโครเงี้ยนี่
นั่งหาย
1 UF เงี้ยก็คือเราวัดได้แต่โวลต์นี้เป็นโวลต์ของไฟเข้าตรงนี้บวกลบนี่ลบ ฝั่งนี้ดำอันนี้บวก อันนี้ลบนะครับ เวลาเราวัดก็วัดลบกับบวกฝั่งนี้
เดี๋ยว
นี่วัด ก็ดูมันจะขึ้นมาพันไมโครหรือเปล่านะครับเพื่อนคอยดูนะ ลบ บวกไว้ฝั่งดำนะครับลบไว้ฝั่งขาวๆนะ ก็ดูนะอันนี้จะนานหน่อย
เปิดคอมแล้วนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จี้ไว้ก่อนนะครับจี้เฉยไว้เงี้ย
เนื่องจาก
เห็นนะ
ระยะ
มันต้องขึ้น1,000 ไมโครนะถึงจะผ่าน
เวลาที่กำหนด
ไหนอะ
นี่กันนะขยับก่อนเผื่อสายมันรวม
เมื่อกี้ร้านไง
แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นนะ มันคือนี้
มันว่าไงนะ
โอ้ผมจับไม่แน่นนะ879
ไม่สามารถ
ไมโครนะครับเมื่อกี้มันขึ้นมาเห็นอยู่ นะ
มันยังไม่หาทางนะ เก็บการเลย
880นะครับประมาณนี้เนาะนี่ครับมันจะขึ้นให้เห็น
ว่า
เอ๊ะทำไมมันขึ้นแบบแวบๆนะลองอันนี้ดูอีก อันนี้เป็นมิเตอร์ใหม่นะครับผมซื้อฝากไปให้220นะครับตัวนี้ นี่ดูตรงนี้นี่220 UF ก็ดูมันจะขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ผมวัดแบบใจเย็นให้เพื่อนได้ดูกันเวลาไปใช้งานจริงจะได้ ใช้งานได้นะครับ แต่ไมโครมันต่ำมันจะขึ้นเร็วครับนี่209นะครับเห็นไหมก็ถือว่าไมโครยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ครับ220ก็หายไปแค่10ถือว่าอยู่ได้นะครับเดี๋ยวลองวัดไอ้ค่า C สูงๆเหมือน CA นะครับ45 UF นี่ครับดูตรงนี้นะ45นี่ มันตามหลังด้วยตัว U กับตัว F นี่คือค่าของมันนะครับ มันก็จะมีซ้ายขวาเหมือนกันนี่เราก็เสียบเข้าไปเลย มันต้องได้45นะถึงจะเต็มนะครับเพื่อน ปึ๊บเข้าไป แป๊บหนึ่งนะ
ระยะเวลาที่
นี่ครับ 45.7 นี่คือค่าเต็มนะครับ
ระยะเวลาเกินกำหนด
นี่คือข้อดีของเจ้า คาปาตัวนี้เนาะ
อะไร
มิเตอร์เข็ม อย่างเราได้ ตัวนี้มาแล้วก็ใช้ระบบเสียงเอาเนี่ย
มันเบอร์หู
หมุนไปที่เสียงเลย ถ้าขาดจะไม่ได้ยินเนี่ยนี่คือดี นี่ของใหม่นะครับเห็นดีถ้าขาดจะเงียบ แล้วก็หมุนไปที่เสียงวัดได้เลยนะครับนี่ ครับก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเป็นแอมเป็นอะไรก็ไม่ค่อยได้วัดกันเนาะ
ไม่มันด่วนๆ
ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ หาไม่ได้ก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งไปให้เพื่อน2ตัวด้วยกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้ ไม่ได้น่าส่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับง่ายๆ ใช้แล้วเป็นได้เลยในย่านหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ยังไม่หนีไปไหนนะครับขอบคุณเพื่อนที่ยัง ดูกันตลอดนะครับในหลายๆปีที่ผ่านมา มีอะไรผมก็จะนำมาฝากเพื่อนอีกสำหรับเพื่อนใหม่ๆก็ดูคลิปนี้แล้วน่าจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลเป็นได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ